สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันยามเช้าๆครับ วันที่สี่เมษาครับ กับบรรยากาศหนาวๆ บ้านผมนี่ หนาวสามมื้อแล้วนะครับ หนาวแห้งพร้อมนะครับ หนาวใส่เดือนเมษาพาพี่น้องมาเลาะป่า หามึงอีหลอกก่อนว่ามันจะมีบ่ เพราะว่าทางอื่นมันออกเบิดแล้ว ถ้ามันทางนี้ออกก็จะออกบ่หลายดอกครับผมว่า มันบ่ค่อยมีปานใดครับอีหลอกต้องเข้าหน้าฝนอีหลีมันค่อย จะออกแน่แต่แห่งบ่หลายหน้าฝนก็ได้พอได้กินครับ มากับสมุน สองตัว อยู่ข้างหลังพุ่น กัปตัน เอาโอเคครับไปเบิ่งนำกันครับมันจะได้บ่ได้อิหยังก็เอานั่นละมื้อนี้ อีหลอกแรกของปีนี้ครับ นี่ บ่ค่อยหลายก็ทั้งผู้หรอก ปึ๊บ อืมเห็ด เห็ดแป้งได้แล้วเนี่ย นี่ดอกเดียวบ่ ไปครับมาทางนี้ แต่เก่าป่านี่มันมีเด้ บ่รู้ว่ามันจะออกบ่ครับดินมันแห้ง อืม เขาเจ้ามาตัดต้นไม้ออกเบิด ย่างมาตั้งไกลครับเพิ่งได้อีหลอกดอกเดียวนึง แต่ละหม่องนี่มันความสมบูรณ์มันบ่คือกันนะครับเด้อ หม่องผมนี่มันบ่ค่อยมีปานใด สะออนเพิ่นอยู่ทางภูจักเห็ดจักหน่อไม้จักผักหวานจักอีหลอกเนาะ ผมก็อยากไปอยู่แบบนั้น พอแล้วครับนี่สองลำ นี่ครับ อีกหนึ่งลำ ปั๊บ นี่เก็บได้อย่างถึกมือครับ ขั้น ไปครับ บูไปทางนี้แต่เก่ามันเคยมี ได้หมองละลำสองลำก็ตื้มกันไปครับ นี่เด้ ไปครับเลาะข้างตีนป่าไปนี่ละ นี่เด้ดอกหนึ่ง นี่ ลำหนึ่งสนุกครับนี่ อ่อน ปึ๊บ ดินมันแห้ง แล้วรอฝนลงอีกจักหน่อย มันจะเกิดอยู่เด้อีหลอกก็ได้ ดินซุ่มๆจักหน่อย ออกเยอะเลย ออกเยอะก็บ่เยอะปานใดดอกประมาณ สามสิบกว่าลำนี่ล่ะ อย่างได้หลาย เหลือบ่กี่ลำเอง มันหกไปเรื่อยป่า เห็นแล้วครับลำหนึ่ง อยากมองยากนะจักหน่อย สีคือกันกับต้นไม้มันพรางตัว ครับ ตันมากระเป๋า มาเร็ว ไปเลย นำไป นี่นะครับลำหนึ่ง ได้อยู่บ่ทันแก่หรอกครับ ปึ๊บ นี่ ไปเร็วไปเร็วยางก่อนไปเลย นำทาง มันมีงูมีหยังพอสิได้พอด้วย เอาอีหลอกไว้นี่แหละครับสิบลำ หนักแม่เดี๋ยว ไปหาเก็บดอกกระเจียวต่อกันดีกว่าครับ มันจะมีบ่เก็บดอกกระเจียวเก็บผักหวานต่อครับเพราะว่าอีหลอกผมเลาะคักแล้วมันบ่มี มีซ้ำนี่ หมากเข็ม กินได้ครับนี่ ถ้าสุกมันจะเป็นสีแบบนี้ ถ้าบ่สุกจะเป็นสีเขียวๆนี่นะครับนี่ สีเขียวๆกินได้ รสชาติมันจะหวานๆครับหวานๆมันๆ ฮอดดอกกระเจียวแล้ว ป่าเก่าป่าเดิม นี่พอได้เก็บ สมุนสองตัวนั้นจักไปทางใดแล้วครับ พ้อไก่ป่าบัดมาบ่เป็นจ้อย ปึ๊บ ครับครับ มันสิบ่อวบปานใดดอก ปั๊บ อืม สวยๆเลย อืม บางนี่มันเป็น ดงดอกกระเจียวคักๆเด้อครับนี่ พี่น้องท่านใดที่เบิ่งตั้งแต่ที่แรกเนี่ย โอ้ ป่าเนี่ยมันจะ ดอกกระเจียวเยอะมาก ลวกกินกับแจ่วหอมๆครับ ซองมึง น้ำปลาเพก รอบมารอบนี้กำลังงามเลยครับพู้นน่ะ รอบก่อนมันอยากแก่แหน่จักหน่อย นี่ ปึ๊บ นี่ มาทางที่ครับ อืม นี่เกือบของเครือใหม่ เห็นบ่ครับ มันบังเนี่ย ปึ๊บ บังใบไม้ครับ พี่อยู่ทางนี้หลายดอกเลย เอารถครับ จุ่มๆไปละ กำลังหอม นี่ ปั๊บ อีกดอกหนึ่งอยู่ในป่า นี่ครับ สองดอก ว่ามันดอกนึงสิครับ ปั๊บ อืมสวยงาม ฝนมันลิ่นไหมครับมันก็เลย อยากออกมาเรื่อยๆอยู่ นี่ จักสีหนาวจักสีร้อนเนาะครับ หนาวใส่เดือนเมษา อึบนี่ มาพี่น้องท่านใดที่เพิ่งเขามาเบิ่งใหม่ๆนะครับเด้อฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมนำนะครับ นี่ ปึ๊บ อู้สิ ดอกกระเจียวใหญ่ ดอกกระเจียวใหญ่ดอกนึง มันจักดอกอันใหญ่ๆแบบนี้มีอันเดียวบ่ อืม มารอบนี้เกิดเต็มนะครับ นี่คือ สามดอก อืมอีหลอกบ่หมานดอกหมานดอกกระเจียว อีหลอกเดี๋ยวรอฝนลงจักหน่อยโอ้ยอยากมีบ้านติดภู สะอ่อนเพิ่นไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย หาเห็ดเก็บดอกกระเจียวโอ้ยของหน่อไม้ บ้านติดภูนี่ ถ้าแบบมีที่อยู่พุ่นนี่คือสิดีครับ อยากได้จักหม่องจักบอนอยู่เลยติดภู ว่ามันหากินง่ายไหมครับ กินเลย แก่ยังดอกนี่โอ้ดอกนี้น่าจะแก่แล้ว ย่างไปย่างมามาพ้ออีหลอกหน่อยดอกหนึ่ง ลำหนึ่งเอาเลย โอ้ เอาไปตื้มกัน ชึบ มันหลีอยู่น้ำ งาใหม่เลย อึ๊บนี่ อืมทางนี้หลายดอกเลย มาต่อกันมาครับ ปึ๊บ โอ้ ปึ๊บนี่ หา หาหกดอกต่อกัน เลาะเบิ่งน้ำปลาเพกนี่นะครับ ผักหวานไปซ่องมันเลยเมื่อกี้ บ่ทันมีหดยอดครับ มีคนเก็บก่อนนะบ่จัก น่าจะแม่นคนเก็บก่อนนะครับ นี่ตรงไหนเคยออกมันก็ออกอีกครับปีหน้า เพราะว่าหัวมันอยู่ใต้ดิน อันนี้ผมเฮ็ดเฮีย เอาดอกสุดท้ายของมื้อนี้ครับเบิดแล้วล่ะ ย่างหาจนวิน <laughs> สุดท้ายของเฮาครับ นี่ เดี๋ยวสิย่างไปเอา อีหลอกนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งผลงานมื้อนี้นะครับนี่ครับผลงานมื้อนี้ ในประมาณนี้ครับ ดอกกระเจียว หลายเติบ อีหลอกอีหลอกได้สิบเอ็ดลำนะครับนี่ พอได้กินมันบ่หลายนะครับ เพราะว่าบ้านผมบ่ติดภู เออมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาว่าอ้ายผมติดโควิดนะครับ จังใดก็สู้ๆเด้อครับเด้ออ้ายเด้อสู้ไปนำกันครับ เดี๋ยวก็หายนะครับซุมื้อนี้ หมอเก่งนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้รักษาบ่กี่มื้อก็หายเด้อครับ เด้อสู้ไปนำกันนะครับค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ